ว้า
ถ้าป่าหนาวอ่ะ
หนาว
บอกแล้วบ่หนาวถ้าป้าป่าไป ที่ มีหิมะเยอะๆป้าป่าหนาวแท้
หนาวแล้ว
บ่มี
ครับสวัสดีพี่น้องทุกท่าน <coughs> นี่นะครับเสาร์นี้นะครับออกเดินทางแต่เช้า
ตา
ครับพาแม่บ้านไปส่งท่ารถนะครับขึ้นรถไปหาหมอ
อันนี้ทำอะไรเนี่ย ลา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 เฮ้ยอันนี้ ปี๊บปี๊บปี๊บ
แต่ว่าตื่นแต่เช้าพี่น้อง
ปี๊บปี๊บปี๊บ
เจ้า6 โมงเช้าเพิ่นออกไปอยู่
มูบ่วันคนยัง กินอยู่ทั้งบ่มีไว้ บ่ได้ เจ บ่ได้ใจช้าบ่ได้ใจช้า ตอนจะมาทอง มาจับกูลำ เอามาสักไม้แน่ลีดเอ้ยลีด
อืม
อุ้ยเอาใจ หวานเจี๊ยบ
ไปนั่งดีไปนั่งดีไปนั่งไป
ดูสิ ป้าบอกว่า รถขับจักรยาน เพื่อนขับ พี่โซ่เร็วเร็วเร็ว
แม่นั่งเนี่ย
ไป
ไปไป
มันยังแม่ชื่อ
นะ
ที่ดีเถอะยังแจ้งสิเป็นไหมโทรศัพท์อ่ะ
ไปสวด <laughs> ไป ดูตัวเลยเตี้ย
เดี๋ยวแม่เอานั่งไม่นั่งนี่นั่งนี่เรื่องราวอ้อนในด้านค่ะมันเอ็นนั่น ลูกก็ได้ลูกก็ได้
ตื่นหมดทุกคนเลย
เพื่อแม่ แพ้บ่ได้ มาแล้วมาแล้วเสร็จแล้วเขาเดี๋ยว ว่างว่าง มีปิ้งหมูกรอบกัน เจ้าของก็สิกินน้ำเพื่อนเจ้าเขาก็สิซื้อให้
มันมีเกียงอยู่นะ
นะ
ไม่สุก
แกงน้ำไม่ส้มเท ให้ไม่รู้ไปซื้อขนมกันซื้อของกัน
โอเคเดี๋ยวไปเจอหน้าต่างกับไอ้
เป็นน้ำตาล
เออ
ถูวะเนี่ย
เขาเมื่อนี้ลาได้เขาเมื่อน่ะ
ไอ้ลิศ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 อะไรไอ้ลิศ
หมอนัดหมอนัด
โอ้ย แม่ผีมันคือตกใจตาย ไอ้ลิศไอ้ลิศลิศไอ้ลิศไอ้ลิศลิศ ไอ้ลิศ ลิศ ใช่ใช่ใช่ ไอ้ลิศ ไอ้ลิศ มามามา มาเลยมานี่มาน้อยแล้วดูดู มาน้อย ไปเลยกับลิค่ะ ไปเลยกับลิค่ะ เออ นี่ค่ะ ไม่ได้ตกใจกันเลย
รถบรรทุกอ้อยก็หลาย
ดี พูดดี
ครับบางมื้อก็บ่ค่อยมีนะครับบ่มีบางมื้อค่อยมีจะมีแต่ช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายกับช่วง
อ่า
กลางคืน ครับหลังจากที่ ตัดอ้อยนะครับขึ้นอ้อยเรียบร้อยแล้วนะครับรถก็ ออกนะครับไปสู่ โรงงานนะครับโรงงานโรงน้ำตาลนะครับ
อืม ไปขอนแก่นค่ะ ไปหาหมอ มันด้วยก็ไก่หน่อย ไปเลย ไอริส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  ไอริส ฮิปฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่ มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยตะละลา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  ทำไมฮิปฮิปโปโอ้โหตัวมันก็ เดินไปแล้วก็เดินไป ฮิปฮิปโปโอ้โหเดินเดินอุ้ยอ้ายมันเดิน ตัวตัว เรียก เรียกฮิปฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่
เอาแล้วสั่นมาเร็ว
เรื่องข่าวอาหารเจ้าของ
มันเดิน
สั่นมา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 
ปิ้งหมูกับอันนี้
อืม
แต่ว่าเขากล้องนี่เขาจะเอาไปดอกเนี่ยเขากล้อง
เอาคือว่าลงทานเหมือน
ลาลาลา
ลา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 
ลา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 
ไฟมันแห้งอยู่แต่ว่ามันบ่ฮ้อน ไฟมันแห้งมันบ่ฮ้อนทำไมทำไฟฟื้นนั่นเสียงครึ่งหนึ่ง ทำฟื้นหนึ่ง
เจ็บ นั่งลงนั่งลง เออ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  หยุดไอรีดอันนี้ของแม่เอ้ย
นั่นไง
นี่อาหารแม่ กินคนละคนแก้มคนละสิกิน
ไม่ไปหาหมอแล้ว
หาโมหามา
ไปโมแม่
โอ้มีอันนี้เขาเปิดร้านไอ้
ไปโมแม่แม่
ที่เขาส่งชัยภูมิ
ไปโม แม่
ว่าสิบ่รอดเห็นบ่ มันเสียบอะไรนี่
แม่ไปหาหมอ
เป็นไทรอยด์ซื้อเอ้ามันผับเป็นผัก
แม่ไปหาหมอแล้วแม่
เป็นไทรอยด์ซื้อมันก็จะเป็นคักในห้องไผเนี่ย
ไป
ของเจ้าของของเขา
เอาเลย
เขา
ไปเลย กินแล้วกินกินนั่น
เดี๋ยวเอาจริง
แม่เราแม่วะ
อายลิอายลิ
มันไม่ใส่ แม่ แม่ไปหาหมอแด
หมอขอนแก่นลูก
พ่อใจก็บอกย้ายอย่างวะ
ยายหยังยายบาทที่วางใด
ที่ขี่รถสีน้ำเงินน่ะ
เออว่าระวังใด
เอาว่าอีหลายจะไม่ได้พาแม่ไปหาหมอขอนแก่นจ้า
น่าเก่งหลายเก่งหลาย เก่งหลายเก่งหลาย อันนี้จะไปไหนลิศ
ข้าไป หมอแม่
เอาไปแม่หมอแม่ <laughs> ฟังรู้เรื่องบ่ พาไปหาหมอแม่พาแม่ไปหาหมอสนุกสิพาไปหาหมอแม่จังได เว้ากลับกันแม่อุ้ยอุ้ย
ใจ
ฮะ
ใจ
พาหาหมอแม่จังไหนพาแม่ไปหาหมอเนาะ
แม่ ไอ้เนี่ยมันบอกว่าขอบใจ
ขอบใจ
เป็นได้ เอามาน้องมาเป็นเพื่อนยาของพี่ได้ไหม
โยโย
พี่จะขึ้นรถไฟเยอะเยอะพี่จะไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปขึ้นบางหมอ
โย โย นั่งบ่
พี่จะเป็นคนบางหมอภาษาไปว่าบอพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บอละน้องไปน้ำพี่บอละน้องคือไม่ได้สองน้องนี่มาฝ่ายเจ้ามันบอกก็เดียวว่าจะใช้กันได้ ใจอายมันมอง
ก็ได้เอาก็ได้ก็ได้
เพราะตัญญามาเห็นแท้ เพราะตัญญามาเห็นแท้ มากินแทน
อันนี้จะไปไหน
แม่
พาไปหมอแม่
เขามีลูกกี่คน
ฮะ
มีลูกกี่คน
ลูกหลาย
ไปหมอแม่น่ะไปหมอแม่น่ะ
ฮะ
แม่หมอ
มีลูกกี่คน
มีลูก3 คนจ้า
บ้า ไอ้บ้าเอ้ย แม่เป็นบ้าไอ้ฟุ้งน่ะบ่รวมจริง
ไอ้บุ้งก็เป็นลูกแม่ไอ้ ป้าใส่ก็เป็นไอ้เกดก็เป็นลูกแม่
แม่ฟุ้งน่ะ
ปุ๊บก็เป็นลูกแม่
แม่คือว่าเอาไอ้ฟุ้งน่ะ
ก็ไอ้ปุ๊บเนี่ยเอ้าเอาผมก็เป็นชงจังสิ
เป็นสี่คน แม่ตาย ไอ้นี่มันบอกว่าแม่ตาย
วายไม่ใช่ตายจังได
แม่ตาย
้
หมูแม่ แม่ตายเป็นหมอแม่
หมาสามตัว
หมอเปียแม่ หมอแม่แม่
ยืนทางแต่ยืนทางโค้ง
เป็นยังอ่ะ
ทางโค้งทางโค้งทางโค้ง
ข้างหลังไม่ลึกต่อ
โอ้ อ้อย นี่อย่างติดไปอย่างเดี๋ยวนี้เฮ็ดอย่างเดียวบ่ดีเนาะเจ๊งไปเบิดเนาะ
ไม่รู้
โอ้10 ล้อบ่มีอ้อยมันสิโสดไกลๆไทย
กลางโค้งเนาะ
อืม
แม่
จ้าจ้าลูก
แม่อันนี้อ้อยอ้อยแข็งปะเนี่ย
แต่คัน สี่คันพุ่นน่ะ
อ้อยนี่มันแข็งปะ
แข็งบ่แซ่บบ่อร่อยดอกไม่เอาผ้า
อ้อยไหนที่ว่าแข็งอ่ะอยากกิน
แม่บ่เอาผ้านี่ไปนำติว่ามันสิหนาวบ่หนาวเอามา ไม่ได้เท่า
แม่อ้อยไหนที่ว่าแข็ง
พี่จะไปขึ้นรถไฟโยโย่
ไม่ต้องไปขึ้นรถไฟดอกจะไปหาสารคาม
เอา นะ เอา เอา เอาดัง อุ้ยหนาวจ้ะลูกคุณหนาวอุ้ยหนาวบ่มีผ้าห่มอยู่อันหนาวอย่างเงี้ย
หนูจะเผาไม้
<laughs>
แม่ว่าจะอยากมัดผมอ่ะ
ฮะเดี๋ยวมันมัดบ่ได้ลูก แม่มันอวยบ่ได้นี่นี่ นี่เขาบอกว่าให้แซงแต่เท่า
ไม่
ห้ามแซง
เสียงบ่เสียงบ่ได้
ไม่
เออเออเออ
สิเสียงอีก
แม่แล้วมันต่อแถวอย่างเนี่ย
เนี่ย
งงนำเลย
เออ
จักเปิดซ้ายเปิดขวา
บ่เสียสุดออกว่าซะ
แม่ป๋า แม่ป๋า
จ้าลูกจ้าจ้า
แม่ป๋า
จ้าลูก คนนั่นมีคนแซงเขากันนั่นติ
คันเขาจะเสียง ข้างหน้าเขาจะเสียง
เอาไปแซงไป เอาไปแซงเขาก็แล้วเนาะ แซง10 ล้อ ว่างเท่าว่างข้างหน้าว่างไปเลย สี่คันห้าคัน โอ้สุก็ไล่กันจังซี่มันก็เข้ายากมันก็ เสียบยากแต่เนาะแซงมาเนี่ยเขาอีเตียน
ตามเขา
โอ๊ ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ตามเขา
โอ๊ย ขี้ข้าน่ะยากไปแซงไปไหม ไปหาเบียดเขาจังซั่นเนาะโอ๊ย
โอ๊ยตายไปเกิดเขาอยู่นี่ไหม
ไอ้ตัวเขาบ่ขวมมึงนี่ค่ะเนาะ ขับเป็นบ่ล่ะไหมเฮาหนีจากมันไปใช่แบง ยะมันอีแตนนั่นตัวน่ะ
เสียงเขานี่เสียงสั่นเนาะเสียงก็จะจั่ว เขาเลี้ยงกับเขาเลี้ยงจั่วโพด
ปาดเขา นั่นแหมเนาะโอ้ยแม่นต่ำอีแตนบ่หักออกแล้วมึงเรียบร้อย
ตามเขาเนาะ
ตายตายตาย นี่จากซุมนี้นะไปห้างห่วย นี่มันอีแตนอีแตนม่วงตัวนั้น กล้องเฮาพี่เราจับได้
เนาะหนาวพอดีเลย
อ้าวมีอากาศเนาะ
คุยมานั่งเล่นอยู่นี่ อ้าว <chuckles>
<laughs> ยามมื้อคืนนี่ย้านเดะนี่
เอาแฮงไปทาง
เลยบ่ได้ฟังเพลงเลย
แฮงไปทางเขื่อนจุฬาแฮงเอาโอ่งมาตั้งไว้
ฟังเพลงหน่อย
โอ่งใหญ่ๆนั่นแหม ตั้งไว้กลางถนนแหม
อา จ๋า
ต่ออยู่บ่
บ่ จ้า
ว่าจะเห็นหน้ายาเราคิดหอดยาเลย
ติย่าคิดฮอดฟ้าใสบ่ลูก
คิดหอด
ย่าบอกว่าจั่งใด
มาคิดหอดว่าจะอยากไปอ่ะ
ย่าว่าอีหล่า เอออีหล่ามาหาย่าติจั่งซี้ติลูก
แม่ล่อรอบแม่ก็ให้ว่องอันนั้น จุดหม่องส่วนบ้านยาของว่าใจ ไปยังใจ
อลิสบ้านย่าอลิสบ่ลิสอลิสมีบ้านย่าบ่ลูก ไปบ้านย่าบ่ไปไหม
ไป
ไปไปหาใครไปหาอาลำไพบ่ลูก
ไปแล้ว
เออหาพี่คิพี่เกิ้ลพี่คิว
พี่เกินพี่ทิวไปไหนอ่ะ
ไปโรงเรียน
เนี่ยพี่เกินพี่ทิวไปไหน
ไปโรงเรียนจ้า
คือไปค่ำแท้
ไปคำเถอะ
แม่ว่าเนี่ยพี่เกินพี่ทิวกลับมาบ่
กลับมาจ้ะ
เศร้าปะเนี่ย โอเค อันนี้เศร้าเลยได้ล่ะ โอ้คำอันนี้มือแรงมือแรง มือแรงมือแรง มือแรงนี่พับไปมือแรง ไปหาหมอแม่
หาหมอแม่
แม่หาหมอแม่บ่ลูก
แม่เขาไปเอียงอ่ะ ไม่รถลง
จ้ะ
คุยลมนี่มีรถลมดอก
ตา
จอดซื่อๆตัวนั้น
ตาดีคือพ่อมึงเถอะ
ไป
หาถ้วยหาถ้วยฮอดโรงบาลนะ หามานั่ง
เนาะ ปกติเพิ่นสิมีขายกันตั่ว
อยู่ไส โรงบาลน่ะ
อืม
ไม่ง่ายดอกหมูร้านหมูปิ้ง
โรงทานมื้อนี้แหมพฤหัสแหม
บ่รู้ว่าสิมีบ่มีละเอาไว้ก่อนแล้วไป
ดีจั่งตั่ว
หอมอย่างเนี่ย แม่หอมเนี่ย
มันสิบ่ออกไปก็ได้กะเพราเขาบ่ออกไปดอกมันจะต้องหมูปิ้งอยู่หั่นน่ะ เอาให้แท็กเด้อให้แท็กกินบ่
แม่
บ่ทันดอก
หอมแม่หอมอย่างเนี่ยก็
อ๋อ
ไม่กินเอาแล้ว
เอาปิ้ง เอาแต่หมูปิ้งมันบ่มีหมูที่ใส่มันหยังดอก
อยากกินอ่ะ
บ่ได้ยากดอกอยู่หั่นน่ะ
อยากกินอ่ะ
อยู่ข้างหลังแม่ซื้อให้แล้วลูกอันนี้เอาข้าวมันอั่นข้าวกล่องนี่ให้แย่เราเด้อลูกเด้อ
อยากกินอ่ะ
ขี้คร้านออกไป
ไม่อยากกินอะไร
กินอยู่ในหลังรถก่อนลูกอยู่หลังรถให้พ่อเอาให้กินแม่ซื้อไว้แล้ว ของอีอ้อนเต็มถาดเต็มแผงคนก็เต็มไปนะ เขาอยู่ข้าวกล้อง แต่บอกไว้ก่อนว่าข้าวกล้องอยู่ในรถ
กิน แม่บอกให้กิน
มีข้าวหลามสองอันอยู่ข้างหลังอ่ะมีข้าวหลามแล้วก็มีไก่ทอดมีหมูปิ้งแม่ไม่เอาไว้ให้เยอะแยะเลยลูก
เห็นว่าอะไรไปกินแต่
กินข้างหลังรถ ก็ไปกินบ้าน
ใครว่าอะไรกินอยู่ไหน
กินบ้าน ไปกินอยู่นี่ติ
แม่
กินอยู่นี่ก็ต้องเอา บ่มีข้าวอะลูกข้าวอยู่บ้านนี่ข้าวเอาไปหามคุณหมอ มื้อแลงเราพาว่าแวะตลาดของถมเนาะเนาะ เราก็จะซื้อปลาหมึกไปลวกกิน
แล้วบ่มาเองติ
หึ
บ่ขับเองติ
ไว้ สิไปหับใส่เบิ่งก่อน
อยากฟังเพลงเนาะ
เขียนหัว
ไปหับใส่หับเซ็นทรัลพุ่นแหล้ว
อยากฟังเพลงอ่ะ
พู้นล่ะควันพู้นน่ะโรงงาน
เออ นี่สร้างให้อยู่สร้างบ้าน
งามเลย อืม
เขาคือบ่เทพื้นให้ตลาดนัดนะ เท
โอ้ยเที่ยวไหวตั่วเนาะ
เทแต่ละน้อยแต่ละล็อกเลยเว้ย
บ่มันเบิดงบหลาย
เทแล้วก็เพิ่มราคาขึ้นตัวเนาะหน้านี้ยังใช้หน้าฝนพู้นแหล้ว บ้านเรือนก็บ่เทกันเนาะ แต่กี้ไปแออัดกันอยู่หม้องพู้นเนาะแออัดกัน
จักหน่อยสิเที่ย
ขายดีแล้ว
ไร่หนึ่ง
อาจสิบ่ค่อยได้ขายดีมันบ่ได้ติดทาง แต่กี้ไปแออัดอยู่หม้อง งานงิ้ว คันได้หอมลูกเลย มาละคันได้หอมจักคนเลยมา บ่ไปโรงเรียนก็ได้มาสิลาอาจารย์ยาวให้เด้อไปบ่ คันไปก็ใส่ชุดนักเรียนเด้อ
เอาไปเลย
ไปโรงเรียน ไปเรียนง่ายๆเนาะอีหล่าสิไปเรียน
ไปกับพ่อป๋าบ่
อืม
ไปเรียนเนาะอีน้อยๆนี่เนาะ
ได้
อือฮึ
น้อยนี่เนาะ
ทันบ่
<coughs> มีจักคันรถอะ
หลายมื้อเช้าหลายรถก็เต็ม
บุงทะที่ล่ะ
บ่มีคนจักคนบ่รู้ล่ะมีแต่แม่คนเดียว
ยังเอาลูก
ฮะสาธุไหมล่ะสาธุไหมสาธุ
ต้องไปขอกับข้าวเพิ่นแหม
<chuckles> สาธุนั่นล่ะ เด้อ
ต้องขอกับข้าวเดินรถไปวัดบ่ไหวดอกหลายหนัก
คนเราคือนกเนาะคนก็ดายเช้ามาออกหาอยู่หากิน
เนาะออกตัวเนาะ
แม่ว่าจะถามผมไหมเนี่ย
บ่แหล้ว สิสระบ่ใส่ก็บ่สระเนาะ คือหวาดเสียวรถสิบล้อคันนั้นนี่ล่ะอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นนะแบบนั้นน่ะบัดนี้ก็สิขี่เสยบัดนั้นแม่นบ่
เยอะ ไม่รู้ ไม่รู้
ขี่ไปไหนขี่ไปใส่เขานี่แหม
อืม บ่บัดนี้ก็สิขี่แล่นไปเสยบ่สนใจเขาบัดนี้สิว่าเจ้าของบ่ได้ชนได้เฉี่ยวเขาบัดนี้บ่มีผู้ใดเห็นกล้องเดะของเรานี่แหล้วเห็นกล้องเราอะ
อืม
จับได้เลยแหล้วกล้อง สวยแล้วเถาะจักโมงแล้ว ป๊าด6 โมงสิครึ่งอะ
อืม
ปะโถ
ลีลาเด้อ
ไม่ได้เดี๋ยวมันก็ได้เที่ยง
นอนอีกเสยไหม
ก็ไปท่าพ่อใหญ่นั่นคือเก่าหั่นล่ะพ่อใหญ่ รถสายสีคือเก่าเลาก็จอดท่าคนผู้โดยสารคือเก่าโดน
ตอนก็ต้องไปนั่งหาอะไรเงี้ยก่อนไปเจ็บสามข้อมก็ไป
ไอ้ไหน
ไปก่อนเด้อลูกเด้อไปหาหมอก่อนเด้อลูกเด้อเดี๋ยวไปหาพี่แม่เด้อลูก ออกไปไปแล้วรถสองแถวนั่นน่ะ
ไปหมอแม่
มันได้ออกไปก่อน
แม่จะเฝ้าถืออย่าง
น้ำที่ออกวัดเขานั่นน่ะที่สตาร์ทไฟแดงแล้วนั่นน่ะ
ไปหมอแม่
ไอ้ หัวดีของ
ไปหมอแม่
มั่วบ่ จะไปหมอนี่เราสิสตาร์ทอีหลีตัวเนาะ
สัตว์อุ่นเขียบหมดตัวเนาะ
ไปหาหมอกันนะลูกเด้อ
ไปหมอแม่
เออเดี๋ยวแม่ไปออกนี่ก่อนไปซื้ออันนี้ก่อนอันนี้ก่อนไปซื้อขนมเขาเดียว เอาแม่นเอาแม่นไปซื้ออันนี้เขาเดียว
ไป
บ่คันได้ไป